ไปไลฟ์งานหนึ่ง
โอ้โห พึ่ง
ไปพึ่งอยู่ข้างยาน
ฝนตกด้วยนะแล้วเจ้าของกลับมายังไงกันวะเนี่ยต้องรีบกลับ
ต้องคัดของเหรอไม่เอาของที่มันเป็นเหล็ก
ไอ้ผึ้งมันเยอะจังวะ เอาเข้าจริงเก็บผึ้งสองอันนี้ก็รอดแล้วมั้งพี่
ไงอะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันเราต้องรีบกลับเร็ว มันมีวิธีเก็บผึ้งบ้างแบบเก็บที่มันมีประสิทธิภาพกว่านี้
ไม่มีอ่ะเห็นเขาว่าหยิบแล้ววิ่งเลยอ่ะ ซ้ายกับขวา
พี่ตุงสั่งของเหรอเนี่ย
สงสัย
พี่ว่าไปทางก่อนไหมแทนมันลึกกันนะ เพราะ
พี่ภูมิไม่มี shovel ใช่ปะ
ไม่มีอะไรเลย เฮ้ยเจอนี่พลังงาน
แย่แล้วโอ้ย ห้องพลังงานอยู่นี่ไง แล้วก็ไม่มีทางอื่นด้วยนะ เชื่อมกัน
ได้ยินเสียงกับ
เสียงป้อมปืนบอกว่าวะ
ระเบิด เฮ้ยมีตัวปืน
ป้อมปืนพี่ เอ๊ะแต่มันหันหลังเราพี่
ใช่ใช่
โหลโหลโหลอยู่ไหนกัน
อยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างพี่
เอา shovel ไปเอา shovel ไปอันหนึ่ง ไอ้บูมอยู่ไหนวะ
พี่บูมอยู่ที่รถ
เอาปืนเด้อ
เอ้ย
ระวังนะ
มันตามพี่มาอยู่เนี่ย
พี่ภู
เฮ้ย
พี่ลองทุบ
ต้อง ยิงปืนกันแล้วเนี่ย
พี่ลองทุบมัน
ทำไมมันยิงไม่หยุดเลยอ่ะ
ไอ้บูมเอา shovel มาบูมเอา shovel มา
ทุบไม่ได้แฮะ ทุบไม่ทัน
ต้องเปลี่ยนทางไปแล้ว
ไม่ใช่ทางนี้ไปไม่ได้
ต้องเปลี่ยนทางไปแล้วป่ะ
โอ้ย ไม่มีทางอื่นแล้วพี่
ทางไม่มีทางอื่นแล้วพี่ทรง
อ่ะ
ใช่
มีทางหนึ่งเราต้องอ้อมไปทางนี้เนี่ย ตัวหนีไฟ
ไปหนึ่งดีไฟกับพี่
มันไม่ได้เลยว่ะไม่ทันว่ะ งงมันเป็นทางยาวไปไม่ทันหรอก
ไม่มีทาง เอ้ยจำได้ไหมว่าผึ้งมันอันเท่าไหร่นะจำได้ปะ
เอ้ย ผมว่าได้นะ อันละ 100 กว่า
137
โอ้ยมันมีผึ้งสองอันอะไปเอาเลยไหมพี่ต้องกลับเลยไหม
พึ่งสองอันเลยเหรอ
มีผึ้งอยู่สองอันวะพี่
ใช่มีสองอัน
เที่ยงแล้วเนี่ยรีบไปถ้าจะไปก็รีบไป
เอามา
ถ้าจะเอาพึ่งก็ต้องขึ้นเลย
ต้องมีคนขึ้นต้องมีคนเป็น standby ในเรือในยานอ่ะ
ทิ้งของก่อนทิ้งของก่อน เอาของทิ้งให้หมดเลย
กลับยานกันเอาของไปเก็บ
เอาของทิ้งให้หมดเลย
อ่ะผมเจอละอันหนึ่งตรงนี้อันหนึ่ง
มัน มีผึ้งตัวหนึ่งตรงนี้แล้วก็ตรงหนึ่งข้างยานเลย
เหรอ
ใช่พี่
ใช่ เดี๋ยวอันนี้ผมเก็บเองได้พี่
แอนมีอะไรในตัวเปล่า
พี่รอไม่
มี
เอามา
ได้นะ
ไฟฉายอ่ะ
เฮ้ยทำไมถึงน้ำมันเยอะขึ้นเรื่อยๆแบบเนี้ยเฮ้ยน้ำมันเยอะมากทุกคน
ใหญ่
โอ้ยอันนี้มันจะท่วมปะเนี่ย
มันจะท่วมมั้ยเนี่ย
อุ้ยเดินอืดเลย
เฮ้ยภูเบศอ้อมมานี่ดิ อุ้ยเดินอืดอย่างนี้ไม่ได้นะพึ่งอ่ะ
มัน
ทางนั้นไม่ได้เลยเอ้ยมาแล้ว พึ่ง เอาเรียบร้อย
แทนตายเหรอ
จมน้ำตายไปแล้ว
โอ้โหน้ำไม่ขึ้นอย่างไว ไม่แทนน่าจะโดนพึ่งต่อยตาย
เฮ้ยเฮ้ย
เวทไม่ทันหรอกขนาดนั้นน่ะ
พี่ผมวางพึ่งอะพี่เก็บได้ไหม
แล้วอีกอันอยู่ไหนเฮ้ยหมาอยู่หน้าเรือหมาอยู่หน้า
มึงรู้ได้ไงวะ
เห็นปะน่ะเห็นปะน่ะก็เนี่ยเห็นอยู่เนี่ย ขวามือแหละ
โอ้โห
ไม่เห็นจริงเหรอ โอ้ชิต
เฮ้ยเข้าดิเข้าดิสัตว์เดินออกไปเจอเหี้ยอะไรล่ะ
เฮ้ยปิดประตูปิดประตู เฮ้ย
อุ้ยเหี้ยไปละ
โอ้ย
พี่เราไม่รอดแล้วพี่สุผมว่า
ไอสัตว์ เออ แล้วแทนรีบเก็บมา
เรา
โอ้ยสื่อ
ที่บ่ายเลยเมื่อกี้
ไม่นะ
จะเอาพึ่งอะอีกรังพึ่งอีกงานหนึ่งก็ไม่ได้อีกเหี้ย
ไอ้เหี้ยมีหมาอีก
น้ำมันท่วม
โอ้โห
น้ำแม่งท่วมเลยนะไอสัตว์ โหดร้ายกว่าชีวิต
เรากำลังไม่รอดแล้วพี่
เราไม่รอดเลยอีกแล้วอะ มันยากจังวะ
เดี๋ยวนะ
เชี่ย มันไม่ทันหรอกแทน พี่โดน
ผมว่าหยิบมาแล้วนะพี่รังผึ้งอะตกอยู่
แต่มันเดินไม่ทันเห็นแล้วมันเดินมันเอาไม่ได้อ่ะเพราะพี่โดนพึ่งต่อยไปแล้วตั้งแต่ก่อนเข้าไปแล้ว
ตรงน้ำข้างหน้านั่นนะพี่ ลาก่อนทุกคน
ไม่นะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เราไม่รอดอีกแล้ว
สิ้นหวังที่หายเลยไอ้เหี้ย เอาดัก
มีทั้งหมา
ตรงที่ว่า
มีทั้งน้ำท่วม
ไปเข้าประตูฉุกเฉินดีกว่า แต่แม่งมีน้ำท่วมอีกอะไอ้เหี้ย
วันนี้ต้องเอาให้รอดอ่ะ
ไม่รอดแล้วมั้งมันไม่รอดแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังได้วัน
อ๋อได้อีกวันหนึ่งโอเค ตาไฟฉายไหนไฟฉาย
นี่ตรงนี้ตกสองอัน
โอเคเอาเลยแบ่งกันเลยคนละอันแล้วก็แทนเอา shovel ไว้อันนึง
อ่ะให้ผมถือทั้งไฟฉายทั้ง
เอา
shovel เลยอะนะ
แล้วใครวะใครโดดลงไปวะเนี่ยมันไม่ถือ shovel
เนี่ยในเรือเนี่ย
โอเคพี่ไปเลยพี่
อีกอันหนึ่งอ่ะ
ผมไปกับพี่สุ
อันเดิมมันเนี่ย
อันเดิมพี่
อ๋อโอเคไม่ฝนตกเลยว่ะ
วันนี้ต้องหาให้ได้200อะถ้าไม่ได้คือจบอะ
ให้อ้อมด้วยนะ
เออไอ้สัตว์
โอ้โห
ให้มันเดินเลาะได้เลาะได้
โอ้ไม่ได้ต้องอ้อมเลย
ไม่ต้องอ้อมก็ได้
ได้อยู่ไหมพี่
เฮ้ยก็ได้เนี่ย
ได้
ทำไมภูเบศกลุ่มท้องอ่ะ
จริง
เหนื่อย จะเป็นมีหน้าหมด
อ๋อ
พี่สายไฟอะไรวะมันโยงแปลกๆอ่ะ
ไปเดี๋ยวพี่นำเอง
ไอพี่ตุ่ม
ไป
เฮ้ยอันนี้จะ
ว่า
ไอ้พวกนี้มันคืออะไร
มีของ ยังไงหนึ่งชิ้น
ไม่รู้อ่ะถาม
เฮ้ยสองชิ้นเลย
บูบี้แบบพี่โคตรแพงเลยพี่บูปี้แบบ
ประตูทางออกอยู่ทางนี้นะ เก็บได้วะ เฮ้ยที่หาย มันไปเจอ
<laughs>
เจเตอร์ว่ะ
กล่องอะเหรอ
เออไอ้กล่องนั่นน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาบีบแต่
นึกว่าไปเจอกล่องนั่นเฮีย ก็จะบอกไว้ว่าไอ้ทางหนีนี่นะแทน
ไปทางเดิมภูเบศไปไหนวะ
เฮ้ยทูเอกแซวทูเอกเจอของแพงก็ว่ะข้างบนแทน
ไอ้ปูปี้ของแพงพี่
แทนข้างบน ไป รีบไปเลยรีบไป
ของมันตันแล้วนี่หว่า
ตามกลับพี่
โถ่เอ้ย มันจะมีทาง ตามแทนไปเลยตามส่งมาเลย
มีทางว่ะแทนเลย เราอย่าไปอย่างนั้นเลยแล้วก็ไปมีทาง
ข้างบนนะข้างบน
ข้างบนข้างบนมาเลย กูอยู่แล้วกูเลี้ยวซ้ายมานะ หนีตัน
อัน
เฮ้ยต้องโดดปะเนี่ย
เดี๋ยวค่อยก็ได้ตรงมา
เฮ้ยอะ
เฮ้ยแมงมุมแมงมุมแมงมุม
แมงมุมเหรอช่วยกันหวดเปล่า
ทำไงทำไง
หวดเปล่าหวดเปล่า
เจ้าพี่ไหวเหรอ
เนี่ยข้างหน้า
ลอง เอาปะล่ะให้ผัดกันแทงอ่ะ
ไง ใยมันขวางเหรอหรืออะไร
ไม่มีไม่มี
ไม่
ผัดกันแทงอ่ะเอาว่ะ
ก็มันยืนอย่างเงี้ยทำไง
ก็ตีพี่
ตีป่ะถูไอ้ไปไปพี่เลยไป
ระวังระวังตกนะ
ไป วิ่งวิ่งวิ่งเอาเข้ามาดิเข้ามาดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เอามา เร็ว
โอเคเฮ้ยตายแล้วตายแล้ว
ตายตายตาย
เออไอ้เหี้ยกูโดนกัดเกือบตายทีเดียวตายทีเดียวเกือบตายเลยกูเวท โดนกัดสองทีตายอะมึงอ่ะ เอาจะไปไหน
เฮ้ยให้โดดเยอะแยะเลยวะ
เฮ้ยอย่าลืมทางกลับนาอย่าลืมทางกลับนา
ไม่ค่อยอยากจะโดด
มันไม่ต้องกระโดดก็ได้ไม่จำเป็น
เฮ้ยยังมุมอ่ะ
มันตายแล้วนี่
เนี่ยทางซ้ายเนี่ย
ไม่ต้องผ่าน
ต้องตีอ่ะ
ไม่ต้องผ่านก็ได้เอาไป
เฮ้ยเสียงอะไรกึกกึกวะ
วิ่งเหี้ยตก ไหนล่ะไหนอ่ะมีไฟฉายก็ส่องมาดิ
ส่องอยู่พี่ส่องหาไปอยู่เลยแหละ
ส่องหาทางหาของก็แทน
ของน้อยจังวะ
เรากลับ ทางระเบิดนะ
เฮ้ยข้างหลังมี
มีไร
ไอ้กระโจอะ
ไอ้กระจัวเหรอ
นั่นน่ะ
เอาก็เอาว่า
ที่มันบินอะที่มันบินอะ
อ๋อ
เอาก็เวท
นั่นน่ะไปดูละ
ปล่อยมันไปพี่ มันอยู่ไกล
ถ้ามาก็ต้องมึงต้องแทงแล้วไอ้บูมมึงต้องยอมวิ่งเข้าไปหามันก่อน
ได้
ไอ้ที่
อะไรอะทางตันเหรอ
เออทางตัน เราจำทางกลับไม่ได้แล้วเนี่ยเราไกลเกินไป
เห็นปะ จำได้จำได้
เราอยู่โคตรไกลเลย
ตรงนี้มีทางออกแต่ว่าแม่งมีระเบิด
อ๋อนี่ไงทางออกทางอยู่นี่ ไม่เป็นไรไปทางอื่นก่อน จำทางออกไว้แล้วกัน
ของไม่มีเลยเหรอวะ
ทางออกอยู่ เออทางออกอยู่ข้างหลังเราโอเค
เฮ้ยเจอป้ายเจอป้าย
มา ป้ายก็ป้ายได้เลย
อันนั้นก็อาวุธอันนั้นนะพี่บูม ป้ายก็อาวุธนะพี่
เฮ้ย
เฮ้ยอาวุธเหรอเยี่ยมเลย
เฮ้ยช่วยด้วยตะขาบอยู่ตรงผม
แต่ถ้าการ
ไหนแล้วค่ะ
เอ้าตีตีตี
โอ้ยเฮ้ยตีกูทำไม
กันเองกันเอง
ตีกูทำไม กูแทงให้ไม่ได้ละ
ไม่ ใครก็ได้เอาพวกไปทีถึงกูเอาไฟฉาย
มาดิมาดิหันหลังมา
ทางนี้ไม่ใช่ละ
เอา ไฟฉายมา พวกไป อันนี้มีทางไปต่อเนี่ย
จริงๆเราต้องกลับแล้วป่ะพี่
เฮ้ยเรากลับแล้วปะน่าจะมืดแล้ว
เฮ้ยพวกไอ้กันไป เลยไปเลยไปเลย กลับเลยกลับเลยกลับเลยไหนอะ
เดี๋ยวรอมันอยู่ข้างบนน่ะ
อยู่ไหนกันนะ
อยู่ข้างล่าง
ทางเดินเนี่ย
กลับแล้วกลับแล้ว
อะไรแทนอ่ะ
แทนอะ แทน ชิบหายแล้ว
แอน
แทน แทน โดนตะขาบปะน่ะ แทน แทน
หายแล้ว
เวทพาแทนไปไหนอะ เวทกลับเถอะ
เอากลับไปครับพี่ไป
น่าจะตายไปแล้วมั้ง
กลับไป
นี่โดนอะไรอะ แล้วไปทางไหนกันนะทำไมตายอะ
ผมไม่รู้เหมือนกันพี่แทน
บนไม่เหรอเมื่อกี้เห็นข้างบน
ไม่น่าเลย
ต้องไปทางไหนต่อขวาโอเค
ผมว่าข้างนอกมืดแล้วว่ะ
เฮ้ยเฮียตกใจ เฮ้ยเสียงเฮียอะไรอะ
ผมว่าแทนตายตรงนั้นพี่น่ะ
ใช่ใช่เฮ้ยย่องย่องไปย่องไปเดี๋ยว
เราออกตรงนี้เลยไหมแล้วก็อ้อมไป
ไม่ต้องอ้อม
นี่ไงสิเลือดเลือดเนี่ย
เฮ้ยพี่เลือดแทนน่าจะโดนไอเนี่ย ไอหมา
โดนลากโดนลากไปตายว่ะ
เชี่ย
ไม่ใช่จะรอดไหม
ทางนี้ทางออกเราไม่ได้มาทางนี้
ไปไปไปนั่นทางนี้ทางออกทางออกอยู่นี่ไอ้บุ้มทางออกใกล้สุดเรา
ไปออกทางนี้แล้วก็อ้อมไปเอาของข้างหน้า
เออไม่ ใช่ใช่เราต้องทำอย่างนั้นไม่งั้นเราไม่รอด
6 โมง
โอเคไปเอาของกัน
แทนมันตาย
ไอ้ตรงนี้ที่กูโดนอันนี้ดีกว่า
เราต้อง เบาๆเราฟังเสียง เสียงเฮียอะไรวะ ไปทางไหนวะเนี่ย
มันต้องไปซ้ายปะ
ซ้ายปะซ้ายปะ
ถ้าเจอไอ้เฮียนั่นเงียบเลยนะ
เฮ้ยไอ้หลังพึ่งหลังพึ่งขวามือ ดูน่ะเห็นปะน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เฮียใหญ่ไอ้เฮียตัวใหญ่ตัวใหญ่บูมไอ้ผู้อย่าไป ไปไหนอะซ้ายเหรออ้อมซ้ายบนไปเหรออ้อมซ้ายบนไป
อุ้ยเชี่ยตัวใหญ่ใหญ่จัด
เออ
ไอ้ปูปิ๊บยังอยู่ในตัวพี่บุ๋มปะ
ไม่พี่วางไว้หน้าบ้านไอ้หน้าทางเข้าอ่ะ
ทำให้เรารอดเลยรอดเลยนะพี่
อ้าว เฮ้ยไม่เอาไอ้นั่นมาเอานี่ทิ้งไปแล้วไปเอาปุ๊บปิ๊ดมา
มันอยู่ข้างหน้า
ปุ๊บปี้อยู่ทางเข้า
ทาง
นู่น
อ๋อโห
ต้องมีคนเสือกไปเอาอ่ะ
ไม่เราต้องเดินไปแล้วก็ไปเอาเราต้องเดินให้เจอเมนทางเข้าอ่ะ
คือโอ้โหตอนแต่แต่มันใกล้เรือนะทางเข้าอ่ะ
ไม่ใช่ไง
ถ้าเจอเรือก็แป๊บเดียวละ
เดี๋ยวนะต้องให้เจอเรือก่อนเรืออยู่ไหนดีกว่า เจอเมนทางเข้าก็คือเจอเรือ ไม่เจอทางออกอีกทางนึงว่ะ
เฮ้ยนู่นไฟนั้นเรือ
ไฟนั้นอะทางเข้าเมนพี่
ใช่ใช่ใช่
เรืออยู่ทางซ้ายทั้งนั้นอะ
เออเออเออ เฮ้ยเรือต้องอยู่ทางขวาว่ะ
เรือต้องซ้ายดิพี่ทางเข้าเมนอยู่ทางขวา
โอ้นี่ทางออกอีกที่หนึ่ง เฮ้ยเฮ้ย
เสียงอะไรวะ
อะไรอะ
หนอนพี่
เฮ้ยอะไรอะ
ผมคิดพี่สุดแล้วหนอนพี่
โอ้โหเหี้ย
พี่บูมผมเจอทางแล้วพี่
ตัวโคตรใหญ่
ไอเนี่ยคือทางเข้าเรืออยู่ฝั่งนู้นพี่
นี่ไง เราต้องออกขวาใช่ เฮ้ยอะไร กูเบส กูเบสมันทำยังไงทำไงตัวเนี้ย
ปล่อยมันไปพี่ปล่อยแม่งไป เก็บปูปิ๊บก่อน ไปพี่ไป
หยิบคนละอัน
ผมหยิบไม่ได้พี่
หยิบคนละอัน
เต็มแล้ว
ก็เหรอ ไปงั้นไป
พี่สุโดนหนอน
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
แดก
จริงเหรอโดนไปแล้วเหรอ
โดนหนอนแดกไปแล้วพี่แบบหนอนตัวใหญ่มาก
โอ้โเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกไป อ๋อเราต้องมองมันเปล่าวะมองแล้วมันจะหนีเหรอ
ไม่น่านะพี่ เฮ้ย
อะไรอะไรอะอย่าเพิ่งโหวตดิ
มันจะไปแล้วพี่มันจะไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
วิ่งได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมองมองมันมองมันมองมัน ไป มองมันมองมันเออมองมันเฮ้ยสองตัวเลยเหรอ
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ออกไป
ข้างคาวข้างคาว เดี๋ยวเพื่อนเราด้วย มองมันก่อนมองมันให้พี่ก่อน เฮ้ยตัวใหญ่มา
ขึ้นได้ไหมพี่
ว้า ผู้เบส
ไม่นะ รอดใช่ไหม รอด พี่
เย้ผู้เบส
เรารอด
อ่า
ดีแล้ว
บาทเดียวพี่เรารอดบาทเดียวปะ
เฮ้ยเฮ้ยรอดบาทนึง
รอดบาทหนึ่ง
แกเอาเฮียอะไรแดกกันทีนี้
พี่ตุง
แล้วของก็เต็มตัวกูเลยไฟฉายก็ไปหมดแล้ว ไฟฉายอยู่กับพี่สองอันเลย
พี่ตุงโดนไอเนี่ย
ไปเลย
หนอน
หนอนปุ๊บไปทีนึงเลย
ใช่คือพี่ไม่ คือพี่ไม่รู้ว่ามันเป็นเสียงหนอนเว้ย แล้วแต่พี่รู้ตัวอีกทีคือพี่รู้ตัวอีกทีคือว่ามันเป็นแบบพื้นสะเทือนอ่ะพื้นสะเทือนแล้วพี่ก็กำลังจะออกตัววิ่งแล้วก็ไม่ทันไอ้เหี้ย
กู ที่พี่เห็นรอยเลือดผมอะพี่ผมโดนจับหักคอแล้วลากเข้าห้องมืดอะ
มันคือไอตัวดำๆปะ
<laughs>
ใช่ไอ้ตัวดำๆรูปร่างคล้ายคนอะ
แล้วแทนมาอยู่ตรงนี้ได้ แทนมาอยู่ตรงนั้นได้ไงวะ
แทมันจะแยกไป
ผมหาทางออกไงพี่ เดินหาทางออกอยู่
เหี้ย